ก็ ต้องบอกไงก่อนต้องขึ้นต้นร้านก่อนเนาะร้าน B_racing นะครับอยู่นนทบุรี ซอยเรวดี63ครับ F28 ที่ว่าครับที่บอกว่าคาบูเดิมท่อเดิมลูก48นะครับ พอดีว่า ลองแก้ไขหลายๆอย่างแล้วก็น่าจะเป็นที่ท่อด้วยครับที่บอกว่ามีอาการสะดุดอะไรพวกนี้นะแต่เจ้าของเดิมบอกว่าของเก่าลูก47ท่อเดิมก็ขี่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย ไม่รู้สิก็ ผมลองแล้วตอนนี้มันสมบูรณ์นะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูให้ฟังก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาโม้ฟังผมโม้อีกทีหนึ่ง ที่ลูกค้าต้องการคือแบบนี้ใช่ไหมครับคือมันไม่สะดุดใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม ที่ลูกค้าต้องการคือไล่ให้หน่อยบิดให้ไปเร่งดีเร่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เรียบร้อยดีแล้วนะครับก็ เดิมเลยคือลูกค้ามาเป็นกล่องไฟเดิมผมเปลี่ยนใส่กล่องไฟแต่งให้ ก็เป็นส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนหนึ่ง เนี่ยครับ กล่องของผมนี่แหละ PDI Pattern นี่แหละฮะเป็นส่วนหนึ่งทำให้ไฟดูดีขึ้นเพราะตอนที่มาเนี่ย หัวเทียนน้ำปีครับ ดำแบบไม่เอาใครเลย อย่างงี้เห็นไหม น้ำปีก็ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับมี ริมจานไฟนี่ ต้องซื้อมือถือใหม่แล้วมั้งเนี่ยไม่ค่อยซูมเลยริมจานไฟเนี่ยมันเตี้ยไปหน่อย ไม่รู้นะโทษไว้ก่อนเพราะว่าเปลี่ยนแล้วมันก็ดีขึ้นไล่ทีละ step ขึ้นไป มีเปลี่ยนริมจานไฟมีเปลี่ยนกล่องไฟ ครับเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็เปลี่ยนท่อครับแล้วก็นมหนูแน่นอนตามรูปที่เคยลงไว้แล้วว่าติ้วนมหนูมาอรวดพันอะไรอย่างงี้ครับประมาณนั้น เก่งเดี๋ยวมาอีกวะเนี่ย เดี๋ยวมาอีกวะ ประมาณเนี้ยก็ลองดูเอาก็ เร่งดีครับแต่คือถ้าเกิดท่อเดิมก็ไม่มั่นใจเพราะตอนแรกเนี่ยลองติดเครื่องแล้วกับท่อเดิม ไม่ใช่ว่าไม่ลองนะลองนะ ติดเครื่องกับท่อเดิมแต่พอติดเครื่องปั๊บเนี่ยบิดไม่ค่อยออกครับแล้วมันร้อนมาก ร้อนถึงขนาดว่าจับอะไรไม่ได้เลยคือมันร้อนแบบหึงมากๆเลยก็เป็นธรรมดาครับ คอท่อไม่เท่ากันครับมันออกมาไม่เท่ากัน ประมาณนั้นครับก็ ให้เจ้าของรถพิจารณาแล้วกันว่าจะไปต่อจะยังไงก็แล้วแต่ครับผมยังไงก็ได้อ่าฮะ แต่พื้นฐานแล้ว ถ้าเกิดลูกสูบใหญ่กว่าของเดิม9มิลขนาดนี้ครับผมว่าต้องเปลี่ยนท่อแล้วแหละเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นท่อเดิมครับ ต่อให้วิ่งได้จ่ายตลาดได้แต่ก็ไม่นานก็ต้องพังเพราะมันสะสมความร้อนเยอะมากเลยอ่าฮะ ก็ลองดูนะครับว่า มันเป็นยังไง ก็วันนี้ก็มีให้ดูแค่นี้นะครับก็ ไล่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยมีเช็คทำ timing light อะไรพวกนี้หมดเลยประมาณนี้ครับเนี่ยเขาฟังแล้วกัน ยังไม่ได้ไล่เม็ดไล่อะไรนะครับเพราะทางลูกค้าให้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ ก็เลยเดี๋ยวให้ลูกค้ามาพิจารณาอีกทีนึงครับว่า เป็นยังไงพอใจหรือยังโอเคครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ